โอเค อ่า วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะฮะ Lenovo Legion นะฮะ
ใช่วะ
ใช่แล้วใช่แล้ว Legion Y สองห้าสองศูนย์นะฮะ นะกล่องกล่องข้างใน สเปคโดยรวมจะเป็นอ่าแบบนี้นะฮะ เห็นไหม นะฮะ ก็วันนี้ก็มาถึง JIB เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะฮะ มันไม่โฟกัสว่ะ เนี่ยโอ้ยเป็นพลาสติก
เหมือน Kevlar คล้ายๆ Kevlar
โอ้โหดูครับดูครับ สัมผัสแรก โอ้ยจับจับให้อิจฉาหน่อย จับให้อิจฉาหน่อยนะฮะ ก็ ตัวเครื่องก็ดีไซน์มาใช้ได้เลย เดี๋ยวเรากลับไปอ่าเปิดเครื่องแล้วกันนะฮะเปิดเดี๋ยวไปเปิดเครื่องที่บ้านผมนะฮะโอเค อันนี้หยุดคลิปไปก่อน ก็สวัสดีนะครับ เรามาต่อกันนะฮะตอนนี้ก็ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะฮะ ก็ได้ของมาเป็นของแถมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนแกะแป๊บนึง แกะก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ ก็อันนี้ก็เป็นของที่ได้มานะครับ จากการแถมนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่รองเมาส์ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเมาส์นะฮะ เมาส์เล็กๆนะฮะ เมาส์เล็กๆ <coughs> นี่ก็จะเป็นพวกอ่าอะไรอ่ะ แบบฟิล์มติดคีย์บอร์ดเงี้ยเหรอ น่าจะใช่แล้วนะ ก็ขออภัยด้วยถ้าเสียงเสียงเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เจ็บคอไม่สบายนะฮะ ก็ <coughs> ไอด้วย แล้วก็มีหูฟัง หูฟัง in-ear นะฮะ มันไม่ มันไม่โฟกัสว่ะ นะฮะ อันนี้ก็ได้มา มีลำโพงด้วย
น่ะพร้อม
อืม ใหญ่นะฮะ ใหญ่ใหญ่ แล้วก็ <coughs> มีลำโพงนะฮะ ตาอะไร ตามิกซ์นะฮะ มิกซ์ แกดเจ็ตนะฮะ อันนี้ก็คอมนะฮะ นะครับ เรามาดูสเปคโดยรวมกัน นี่นะฮะ เปิดคอมมาแล้วจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็อันนี้ก็ผมยังไม่ได้ลง Windows เลยนะ ผมยังไม่ได้ลง Windows เลย อืม เอาไงดีอะมันผมต้องลง Windows ก่อนอะเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมอะนะฮะ คือที่ได้มาเนี่ย คือผมยังยังไม่ได้ลง Windows เลยนะฮะ ต้อง นะนะฮะ อันนี้จะเป็นสเปคนะครับ นี่ดูนะฮะ แรมแปดจิกนะฮะ มีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเป็น Samsung อะไรเนี่ย เอ็ม แซด วี แอล ดับเบิลยู นะฮะ เป็น เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหกจิกนะฮะ อันนี้ก็เป็นฮาร์ดดิสก์สองก็เป็นหนึ่ง หนึ่งเทราไบต์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคโดยรวมนะฮะ ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะฮะ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะฮะ ก็กว่าจะได้นะฮะ แม่งสั่งผิดไปรอบหนึ่งด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ก็อันนี้นะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยว นะซึ่งโน้ตบุ๊กนะฮะ ผมจะเอามาประจำการแทนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ เอช พี Pavilion อะไรอะ จี สี่ สองศูนย์หนึ่งแปด ที เอ็กซ์ นะฮะ โอเค นะครับ ก็อันนี้ที่แถมมาให้นะฮะ ลืมบอกอีกอันหนึ่งก็คือกระเป๋านั่นเองนะฮะ แถมมาให้ นะก็มีอะไรไม่รู้นะฮะ มีสายชาร์จผมก็ใส่มานะฮะ อันนี้ก็นี่ก็เป็นใบเสร็จ นี่ก็เป็นกล่องของมันนะฮะ <coughs> นี่เป็นกล่องนะฮะ Legion by Lenovo สเปค นี่ใช่ไหมสเปค เออ แม่งมันไม่โฟกัสว่ะ นะฮะ โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็นะฮะ part ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ลาไปกับตัวนี้ละกันนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ